ไปที่นะคะจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ โดยทางมูลนิธินะคะชัยพัฒนาได้มีการมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะพระราชทานให้แก่เกษตรกร แล้วก็ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โดยที่หอประชุมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งผลิตโดยกลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ มูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกร และก็ผู้ประสบอุทกภัย สี่ อำเภอนะคะ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ โดยมีหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์นะคะ กรรมการ แล้วก็รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก กิโลกรัม ให้แก่เกษตรกรและราษฎรที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสอง ราย ใน สี่สิบสาม หมู่บ้าน สิบ ตำบล สี่ อำเภอ ในจังหวัดศรีสะเกษ โดยนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตข้าวนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ และก็ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิชัยพัฒนาก็ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์ขึ้น เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานนั่นเองค่ะ
ครับโดยในปัจจุบันนะครับมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทานใน สาม จังหวัดนะครับคือจังหวัดสุรินทร์มีเกษตรกร สิบเอ็ด กลุ่มใน หก อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอจอมพระ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอสำโรงทาบ และอำเภอสังขะครับส่วนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีเกษตรกรในอำเภอลำปลายมาศจำนวนหนึ่งกลุ่ม และจังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกรในอำเภอราศีสไลยจำนวนหนึ่งกลุ่มครับ นายวิชัยศรีโพงามเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าในห้วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จังหวัดศรีสะเกษได้ประสบปัญหาอุทกภัยนะครับ ส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรในอำเภอกันทรารม ภูสิงห์ ศิลาลาด ยางชุมน้อย ราศีสไลย และอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ โดยมีพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ไร่ ในจำนวนนี้เป็นพื้นที่นาข้าวกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ หรือกว่าร้อยละเก้าสิบแปด ของพื้นที่เสียหายทั้งหมดครับ